น้ำก็บ่ทันบกดอกพี่น้อง เสียงรถไถกับก๊อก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 อยู่คือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าวัยรุ่นพูนตัดหญ้า ทำความสะอาด ใกล้สิได้ดำนาแล้วเราเลยว่าหญ้ารก ไปตัดหญ้าจ้ะ ตัดหญ้าไว้ออก มันรก มันตีนกันแท้นี่หญ้าเท้าลงกันหน้า ตัดนี่ล่ะ ได้หลายเติบแล้วมีตู้กระสอบขึ้นไปใส่รถอยู่ไว้ อู้น แดดกระแดดมื้อนี้ลมก็บ่มี เดี๋ยว พาไปเบิ่งไปรุ่นตัดไปสิแล้วไป อู้นไกลๆพุ่นพี่น้อง อ่าก็หกคักหลาย โอ้ยเอาให้งัวบ่ได้สันตัวรอนี่มันแก่ หญ้าแก่ เลยไปได้อยู่แก่พุ่นล่ะติ วัยรุ่นเดี๋ยวแจนั่นติวัยรุ่น
อืม
เดี๋ยวแต่แจนั่นติตัดบ่นั่น
ตัดตัดตัดอยู่ตายง่วงกินน้ำ
นี่แปลนดีตัวละเนาะ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย
เอาคือว่าดีรู้เถอะ
หืม
ก็จะว่าดีรู้เถอะ
วัดดีดูเหรอเห็นพ่อพี่น้องคนนี้เพิ่นเบิ่งมานั่นก็วัดดีวันนั้น
<laughs> พ่อว่าได้กันว่าดีวันนั้นติ
ดีใจเนาะ สิล่ะเห็นกล่องบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สูบน้ำทำความสะอาดเพื่อว่านั่นเพื่อว่าย่ามมัน เฮาสิดำนามันก็จังสิเปลี่ยนแล้วก็สินกหนูยังก็สิบ่ได้มานั่นไปง่ายมาง่าย เฮ็ดสีมันเปลี่ยนไว้แล้วอันดับแรก
เอาว่านั่น เอาว่านั่นเพิ่นรุ่น นั่นน่ะเลี้ยหน่อยๆเอาว่านั่น
เอาอยู่เอาไปไถงัวกินน้ำ
โอ้ เออเอาเอารถมืออื่นเดี๋ยวมันบ่ได้ตัดอีก
ออกผู้แท้นี่สิตัดเบิดละ
โอ้ยตัดหมดอยู่มื้อนี้
น้ำลดลงนี่ก็สิตัดออกไปเรื่อยๆห่อนเฮ็ดแตกเฮ็ดแตน ไปตัดแค่นี้เข้า
เอาเอาส่วนนี้มันหมดแล้วก็ไปเซาไปแห้งกันเปียง
พอตัดตอนนี้ก็เพียง
เออตัดแล้วไปหา เบิ่งแนวอยู่ในกินหาตึกปลาเปียงเถาน้ำลดลงเหรอฮะเถมันมี
เดี๋ยวมันแล้วก่อน
ฮะ
โอ้เราก่อน
นี่แหม น้ำมันลดลงหลายเหรอ
หิวมากก็จับปลาแดกไปเจ้ามันสั่น
ค่อยๆทางอันยาไปก็เหยียบบกเป็นบวกเป็นนั่นอยู่ดิ
มีปลาอยู่หล่ะน้ำอยู่แค่นี้
ที่ได้
บอนตัวหนึ่งบอนอยู่เหนียวง่ายหนึ่ง
ที่ได้ยังกินขันไปไปเฝ้าไปตัดให้มันแล้ว
ตัดแล้วกัน หาก่อน
ไปขัน
แมวลูกหยอกกันแล้ว
จ้าหวัดดีจ้าสิมาสอน ของนมเย็นมันลงมันร้อนอยากพามันลงอาบน้ำอยู่
พาตัดหญ้าแล้วก็มีตู้
เอา
หิวข้าวพี่น้องเอ้ยว่าเสียน
เอาวิ่งมานำซื่อๆเด้แต่ว่าจะมาตึกแห
หิวข้าวว่าสิพากันมาหาตึกปลาไปกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเพิ่นน่ะ
กำ
กินนั่นแน่นี่แน่อยู่จริงๆเมื่อยแอแล้วนอนหลับ แม่นสิดอกกินแก้วกิน ตำบักทั่ว พ่ออยู่ซั่นดอก วันนี้เลยสิพากันมาหาแนวกินแลงวันนี้ อันเที่ยดิจักโตสองโต พ่อเดี๋ยวป่นได้แก้วบ่พ่อเดี๋ยวหมกได้ปิ้งบ่เพิ่นว่า น้ำก็ถือว่าบกลงหลายแล้วครับพุ่นเดี๋ยวลงไปเห็นป่าหญ้าของมีตู้ที่มีตู้ลกออกไว้ เออเติดแล้ว ฟ้าแปลนเออเติดจังซี่สงสัยที่ โดนเติบอยู่ที่ฝนไปรุ่นก็สูบน้ำไปไว้พุ่นแล้วโน่นบวกพุ่นแล้ว
โดนบ่บ่พุ่นตั้งเข้าตั้งเข้ามาอีกหรอ
ถือว่า เนี่ยนี่สิว่ามันเถา ทราบอะไรดอกคึมๆคึมมาเพิ่นนั่นพยากรณ์อากาศว่าฝนพุ่นละ กลางเดือนกรกฎาคมเด้อพุ่นนะ พอแต่คำลงเท่าแล้วโอ้ยเรียนกับบ้านนำก็ว่าท่าน เอาจะได้รู้น้ำกันครับหมันบ่หมัน สิดีปิ้งดีแก้วบ่จังเบิ่งกันเดี๋ยวไปรุ่นก็มีตู้จอบปลายเข้ากัน ป้าพี่ป้าน้องรุ่นน้ำกันละมื้อนี้
พูนไปรุ่นนั่งอยู่อีกอยู่ฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้อง แม่ตู้อยู่ห่ม ทางฝั่งหนึ่งเราจอบปลาอยู่ มึง นั่งจอบปลามันสิบ่อนหรือบ่บ่อนพะนะ แม่ตู้ห่อนแม่ตู้เลยมานั่งอยู่ห่มอีกฝั่งหนึ่ง กับสาวหน่อยกาแฟ นั่ง ห่อนไอ้นั่งอยู่ในห่ม ห่อนปะ ลงอาบน้ำน้ำพอบ่พุ่น จอบปลาอยู่พุ่น โคนห่อนบ่โคน ห่อนบ่บักละ ว่ากันอยู่ในห่มห่อนเลย นุ่มเย็นพูน นั่งอยู่น้ำพอฟังนั่นบักนุ่มเย็น ห่างพอบ่ได้ ห่อนติโคน นั่งเฝ้าพ่อสิว่าพ่อสิได้ปลา นั่งอยู่หั่นละ ห่อนไหลจนว่าแลบลิ้น ออก เอ้ยห่อนติกาแฟ โอ้ยไปรุ่นลงน้ำแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่ตู้สิพาไปอยู่ อืม
เดี๋ยวปลานิ่นตัวนี้
เจ้ามันเลิกอยู่ซื่อนี่เนาะเจ้าว่าบ่น้ำ
อันนี้พอพอแต่ก็มันอยู่ต่างเลย
ก็สิแล่นตำแหแล้วเจ้าเฒ่าคันมันมันมี
แต่ว่าเขียวปลานิ่นเขียวมันใหญ่เลยอยู่ แต่เขา สีมันมีปลาเต้นตำดงตัวน้ำตื้นๆ
มันขึ้นไปนำป่าหญ้าหมู่นั่น
คือมันขำไป แล้ว อุ้มมันไปดู หยังบ่ คือบ่อนยับยับสดนี่
มันสิอยู่ทางลึกๆพุ่น
จะจะได้ เปียกน้ำบ่ มันมาบ่สูนง่ายไปเลยเด้ปาน ตึงตังนี่เป็นแบบใส่น้ำนี่เกิน เกี่ยวเขียงปลานิ่นบักใหญ่เลย
มันออกไปแล้วล่ะข้อยว่า
เนาะเสียดาย
อืม
บ่ได้ควมมันบ่ควมมันนั่นเนาะ มันบ่ควมมันเขียงมัน
นั่นนั่นไปอยู่
หึ
ตึกสิหันเปียงเปียงนั่นน่ะ
นี่ได
ยำๆยำๆอยู่
บ่ นี่กัน
ฮะ นี่บวกมันเป็นตามีอยู่
เอาไว้ตัว แหดี คือบ่ตึงบ่ตั้งเนาะมีตัว
เอาปลาซิวปลาเข็งน้อย
เพราะว่ามันไปทิ้งหน่อยล่ะเซี่ยวๆอยู่ ห่วยสร้างเป็นแต่
แต่ว่าสิอยู่มุมใดเนาะเจ้าว่าบ่ ขนาดสูบน้ำออกตื้นแล้วเด้นี่
นี่ติ๊กตัก
<laughs> นี่นี่บ่อนอยู่ซินี่
ติ๊กตักอยู่
เดี๋ยวเด้อพี่รุ่น
หื
ข้อยเห็นบ่อนอยู่ซิหั่น นี่ไหม
เดี๋ยวข่าวมันยังเต้นต้องเป็น
นี่ปลาเข็งน้อย โอ้ยปลาเข็งน้อย
โอ้ยบ่เขาเข้าซ้ำ
ออกเฮา
บ่เขาบ่เขา
อื
โอ้ย
มเจ้าน่าสิงุ่มเนาะ
จักเขาว่ามันจะเขาเข้า
เนาะ มันสิอยู่ในป่าหญ้าพี่ผู้เฒ่า
มันเป็นเปียกอยู่
ตึกป่าหญ้าลองเบิ่งในเด้อบัดนี้
ป้าหยาทางไหน คนไหนโน่นคนไหน
จัก เออ น้ำโน่น
เสียดายเด้ ผมว่ามันสิเขาเข้าเนาะ
ตึกตึกแล้วมันออกอ่ะ อันนี้ตึกบ่
บัว
เสียดายเด้เนาะ
ไม่
เป็นไดเถา
ปลาตำนี่
เป็นไดตำเรียบเรียบเรียบ เรียบเรียบแห
ปลาตำตึกตึกอยู่นี่
เรียบแหเรียบแหเท่า มาหยังล่ะ
ยังวะ
ไปเหยียบตีนแหให้เด้อ
เหยียบเหยียบทิ้งเหี้ยไป
เรียบมาทางนั้นแน่
เดี๋ยว เหยียบทิ้งเหี้ยกัน
มาหยังเนาะ
ตึกตึกอยู่ได้เนาะ
เรียบไว้เรียบไว้ อุ้มมันนี่เท่าอุ้ม
เดี๋ยวเหยียบตีนเหี้ยดีๆก่อน เดี๋ยวมันออก
ตรงนี้ก็ว่ามันไปเรียบเขาขึ้น
ที่ออกก็ต้องออกมันสูง เออเจ้าเยี่ยวเหือไว้
เหยียบตีนไม่แท้น่ะ
เหือไว้ ตึกตึกตึกที่ใส่หรอ ไปไปเด้อทางอย่าไปอย่าไปทาง
เหยียบอยู่เด้ เหยียบอยู่ เหยียบอยู่เด้ ตุ่มลงมาเถอะ
โอ้ ตายมันอยู่
น้องเพิ่นก็สิลุ้นนำก็นานพ่อแท้ที่ว่าเนาะ
อืม เด็กน้อยมื้อนั้นดิ
พูนเด้อพุ่น พุ่นเขาอยู่ห่มพุ่น
ห่วย
น้องเย็นพอมาไกลเลยฝุ่นบ่เห็น
ฮึ
เฮ้ยปลาหยังปลาหยัง
มันปะปริ แค่ว่าคือลิ้นออกที่นี่แล้วนี่
เอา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  เอา เด้อ
ที่นี่ละ
น้ำเย็นแล้วมาหาน้ำพอ ซุ่นอยู่ติ
สู้อยู่ดิทำตึกมัน มันไปยังเฉยบ่ โอ้น้อง เจ้าก็เอาตีนมารอรอเบิ่งตีนแหนำ
เขาก็เรียบอยู่เด้เฒ่า
ถ้าตรงนั้นนั่นมันแล่นรอตีนแหหรอปลา
เออก็เรียบอยู่เด้
โอ้ย สิพอบ่ล่ะ
จนว่าน้ำขุ่นแอแตะ เอ้ยฮะ ว่าหยังล่ะเฒ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาดุกปลาดุก อยู่อยู่อยู่
ห้วยเจ้าจังได้ฮู้ฮู้ว่าปลาดุก
หัวมันสู้เนาะ
ฮะ
อืม
เออ
อืม
งมหาจนว่าน้ำขุ่นแอแตะ แม่นบ่ล่ะแม่นปลาดุกบ่ล่ะ
โอ้หัวมันอยู่มันบ่ธรรมดาเด้เสียตีนแห้งข่อยเด้
เออ
เดี๋ยวเป็นว่าจำปะเทพี่ตัวนี้ โอ้ยหอนแดดอยู่ในน้ำมันยังหอนอยู่
ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่
ตัวนี้อยู่
มันพ่อของนมเย็นบ่มาน้ำเจ้ามันฮ้อนน้ำ ไปกันน่ะโอ
นี่พี่น้อง้ ตัวใหญ่งาม
เว้ย ตัวเดียวก็สุดยอดดอกตัวเฒ่า
โอ้หมานพี่น้องหูถือว่าหมานแล้วล่ะมะ
ใส่ มัน เอา
โอ้ยหอนแดดหอนเอา
เอาตัวเดียวก็ป่นได้ดอกพี่นุ่น
คนก็ได้ลาบก็ได้เมตัวกันมาตัวหูทัน
เอ้ย ลาบก็นั่นพุ่นแหละ
ทำนี่พอดปานได้เถอะเว้ย
แม่น หาจนว่าล้าเนาะ
ความตึกๆอยู่คือว่ามัน สู้แล้วสู้อีกอยู่นี่ โอ้หัวมันสิลากคนก็ลากคือกัน หาเบิ่งนะเดี๋ยวนี้ตัวฟูมัน ตัวเดียวนี่วะ
กว่า กว่าสิงมพ้อเนาะจนว่าน้ำขุ่นแอแตะ
เฮ้ยพูดแล้วไปที่มันงุ้มแบบผู้ดีสีกงโจเลยก็แล้วเลยแล้ว
อันผู้บ่เซียนจับนี่เต็มที่เนาะ ปลาดุกนี่
เฮ้ย หลายพี่น้องเอ้ย
เอาห้าวห้าวขึ้นระวังแน่เด้อหามันมีอีก อ่า
มื้อนี้หยา
ไปทางห่มๆพุ่นเพียงเฒ่าลองเบิ่ง
เพิ่นก็มักจังซั่นล่ะ
ก็จั่งว่านั่นล่ะไปลองเบิ่ง มันจะมันมี
เอ้ย โอ้ยน้องเอ้ยล่ะ
หญ้าก็หลายพอหญ้าเนาะ
เฒ่าเฒ่าล่ะ สิบ่ได้ไปตักน้ำมาให้ข่อยกินติ
อ้าว
กินกินน้ำกันหน้ารวด
พอแล้วไม่กินน้ำกันหน้าจั่งใดหาเว้า
ลมข้าน้ำฮ้อนเอ้าแดด
เอาหาไปเบิ่งกันพุ่นไปทางตีนตีนแท้ทางนั้น
โอ้ไม่
แม่นทันแต่มันได้ นั่นน่ะนั่นล่ะตีนแท้หม้องดึกๆ
พูดไปมันไปซื้อ ซื้อสางบาดาลเก่าห้องน่ะ เดี๋ยวเก็บยาวทุกบาทเลย โอ้มีตู่
พยานเจ้าบ่อิ่ม
ยกกระติกมาเลย
คือจังส่งสิหิวให้ตาย
โอ้โหโห
เดี๋ยวปลาดุกตัวหนึ่ง
ล่าไม่เท่า
เอากินได้เหรอหาตัวเฮาหาเลาะนี่ล่ะ
โอ้
กินเนื้อแท้นี่ล่ะ
ผู้บอกพอมีบุญเป็นโตเป็นตนเดียวให้มีตู่จัก หาบกระตาหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง
หิวน้ำแห้ง
ที่เป็นหิวน้ำแห้งคักหิวน้ำแห้งเนี่ย อันมันฮ้อนเอ้า ขนาดลงน้ำยังใจสิลุบสิขาดอยู่ฮ้อนไร โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำเย็นๆน้ำกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดปวดโล
เอากินน้ำไปแย่งพี่น้องเบิ่งติเดี๋ยวนี้โอ้ยกินก็กินเพียงเฒ่าเอ้ย
โอ้ย
ลงแดดๆกินน้ำเย็นๆนั่นเด้
โอ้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  โอ้ขักด้วยเต่า
กินกินกินเลย
เศร้ามีแห้งยักบาทเพื่อนพี่น้องเอ้ยล่า
เท้า ปลาดุกคือปลาหยังบ่แล่นออกนั่นน่ะ
เจ้าวะ
นี่มันปลาคอมันสิแล่นไปไกลแล้วลุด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 ออกมาตีนแท้เจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่
ท่านบ่เนาะ
ท่านเลี้ยวหัวมันพัดอยู่
นั่นน่ะ น้ำตื้นๆคันท่านก็จะเอาง่ายอยู่เด้
โอ้โหเท่า วายยังหน่อย แลนลุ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 มากไหม
มันตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกเดี๋ยวเบิ่ง
ตัวใหญ่มันเสดือดแหแล้วน้ำตื้นๆนี่สิ
เจ้
บอกมันน้อยกันให้เจียมบึ้ม
ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่เนาะ
โอ้มัน อย่าโทษว่าไง หมูกินน้ำอย่างหูมีแง่ขี้ให้เจีย เดี๋ยวหาจะบาดมัน ถ้าเพียพอ
โอ้ยบ่งมหาเด้อแต่น้ำตื้นๆดอก บาดนี้น้ำบ่เลิก แต่ว่าหันจนว่าน้ำขุ่นแท้ๆเนาะ
<laughs> น้ำว่าท่านคุณ
<laughs> แม่นหาจนว่าเจ้าล่าแอ้แล่จนว่าข่อยโอ
โอ้ยหาจนว่าลาไปลามันไป้แล้ว
ย ถ้าข่อยผู้อั่น ดินเฝ้าข่อยก็ล่านำ
โอ้ยขี้งัว
บ่คือติ
บ่บ่
อ้าวขึ้นเบิ่งแน่ล่ะ
อ๋อมีแต่หยา
ฮะหญ้าหลาย ข่อยอยากให้เจ้าตึกหม้องหญ้าหญ้าหลายๆหญ้าข่อยสิได้แก็บลง <laughs> ข่อยสิบ่ได้ถางยาก
โอ้ย โอ้ย ขาดตัว
เป็นได้เฒ่าไล่น้ำตีนแท้ๆติ
โอ้ยแค่มันมันมันแค่นี่มันหก
อะไรอยู่ที่ทางนี้ก็เลย ว่าหันว่าหันมันแล่นรูดออกลมนะ
อยู่ว่าเป็น
จัก ล่างแหเป็นไดเถ่า
ของดี
โอ้
เอาบ่ห้องไหม
เอา เอามาเอาเอา
เอาอยู่บ่
เอา
เฮียมาล้างพี่น้องเอ้ย
คือดีแท้
ช็อตสุดท้าย
ล่างแหเอาเอาเอา บ่เอาไหนตัวใหญ่ปานไหนเอาเท่า ใส่ใส่ถุง
เดี๋ยวเอาใส่มาได้
ติเอาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยบัดสิมัน
เอ้ย ถ้าสิได้ยินมากคือเจ้าคือวายหลีตัวนี้
สิมาล้างแห
มันบัดได้มาได้บัดล้างแห ตึมเลยเนี่ย้
โอ ย
โอ้
ปิ้ง
ปิ่งติเจ้า
อิ่มหอนลูกหอนหลานพุ่นกันได้หอดสองตัว
โอ้ นี่
เฮ้ย
ห้าสี่ได้
ตัวงาม ปลาตะเพียนนี่ ตัวซำนี้เขาขายนี่บ่แม่นสามสิบหรือสี่สิบพุ่นติปิ้งขายแหม
โอ้ย
โอบเกีย
มันก็ธรรมดาละ
เอา
ทานแพง
ครับ เฮ้ยล้างแหบัดสิได้
สิได้
เอาหมานแล้วบัดนี้ตื้มกัน อืมบัดนี้บัดสิหมานก็หมานเนาะ
อืมห้าสิได้
ล้างแหก็ได้ คำแล้วพอแล้วล่ะแปะ มา
ล่างเนี้ยสิล่างเจ้าบาทเลยพี่
เอาเอาล่างกันล่าง
ถือว่าได้สองตัวครับนี่ ห้าสิได้บัดตึกครับมันเป็นล่างแหบัดท่วมพอดีโอ้ยมันข้าวมัน ก็ถือว่ามันครับนี่พอได้อยู่ได้กินได้กินแรงก็ถือว่านั่นใครอยู่ตรงนี้ตู้
หมานหมาน ได้หอดสองตัว
ขอบคุณแฟนครับสมองสุบอลแล้วครับที่ติดตามก็ขอ เอฟ ซี สมองสุบอลอยู่ดีไม่แห้งคลิปนี้วันนี้ผมรุ่นก็ไม่ตู้ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีเด้อจ้าให้อยู่ดีมีความสุขอยู่ดีมีแรงทุกหม่องทุกบ่อนจ้าหมานแล้วมื้อนี้